ดีคร
ค่ะสวัสัดีค่ะสวัสดีลุงศิลป์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้โอ้เป็นมื้อสันวันดีเนาะคุณลุงเนาะมีโอกาสได้มาติดตามแนวทางความฝันกับลุงศิลป์ค่ะท่านผู้ชมดีว่ามีโอกาสได้มาหาคุณลุงอยู่ไฮ่อยู่นาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
บ สวัสดีครับ อ่า เออ เออ
มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดลีเฮ็ดตอนเนาะคุณลุงเนาะ
เออเฮ็ดดีเฮ็ดตอนช่วงนี้อ่าฟ้าฝนกำลังตกว่า
ค่ะ ค่ะ
น้ำก็ไหลกันเลยเว้ยว่าเออเฮ็ดลีก็นะฮะ
ค่ะ
ได้ปูได้ปลาไปต้อนพี่น้องน้องสู่พี่น้องกินนะ
ค่ะ กะโดนๆ
ดีกว่าจะให้ปล่อยน้ำมันไหลไปซื่อๆนะ
ค่ะโดนๆเนาะคุณลุงสิกลับมายามบ้านเนาะ
แม่นแม่น
สองสามปีก็มีเนาะจังมาเนาะ
แม่นสองสามปีก็มีแต่ว่าช่วงนี้จะมาพักอยู่บ้านช่วงสักระยะก่อนช่วงนี้
ค่ะ โอ้ค่ะมาพักผ่อนเนาะคุณลุงเนาะ
เออมามาเฮ็ดสวนปาล์ม
อืมค่ะ
มาใส่ปุ๋ยปาล์ม
เพิ่นมาใส่ปุ๋ยปาล์มมาเบิ่งไร่เบิ่งนาเพิ่นนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมก็เลยเห็นเพิ่นก็เลยได้ถามไถ่เนาะ
แม่น เออ
ว่าฝันดีบ่มาอยู่ทงอยู่ทาอยู่ไร่อยู่นา
เออ
เนาะก็ได้ยินว่าคุณลุงนี่เพิ่นฝันดีค่ะเพิ่นสิฝันจั่งใดก็เว้าให้
ครับ
เอฟ ซี เราฟังแหน่คุณลุง
ฝันบ่
ค่ะ
โดนๆสิฝันเทื่อหนึ่งแหมส่วนมากสิมันนอนดึกเนาะแต่ว่ามีมีฝันอยู่ฝันมื้อนั้นฝันว่านี่แล้วก็เฮ็ดลีหรือว่าบ่เกี่ยวกับเลขดอกหรือว่าสิเลขก็บ่จัก
ค่ะ ค่ะ
ก็เฮ็ดลีไปเมื่อยมันเพลียก็หลับอยู่มื้อมื้อหนึ่งครับมันว่ามีผู้เฒ่าแล้วมามาอยู่นี่มามายืนเบิ่งเฮาเฮ็ดลีนี่ว่าผู้ใดเนาะว่าเห็นย่างมาจากพุ่นแล้วเด้
อืม
ว่าแม่นยายไปบ่ว่าเขี่ยวหมากย่างมาเลยแล้ว
ค่ะ ย่างมา
เออย่างมาจากทางพุ่นล่ะ
ทิศ ตะวันตก
เออทางจากวันตกแล้วก็มาถามบ่ปากไหม
อืม ค่ะ
ถือหน่อไม้หน่อไม้แต่ว่าหน่อหนึ่งหน่อไม้ถึงถึงแต่ว่าหน่อไม้นั่นลุงได้ตัดไว้อีหลี
ค่ะ
ตัวนี้บ่ได้ฝันได้ตัดคือตัดไว้ล่ะ
โอ้ค่ะ
เออตัดตัดอยู่ก่อนนั่นล่ะ
ค่ะ
ตัดมาก็ฝันว่าเพิ่นถือหน่อไม้มาห่วยว่าเป็นยายไปมาหยังมาไกลๆบ่แม่นตัวนี่ว่าอ่าเกี่ยวหมากมาเลยไหนมายืนอยู่หั่นล่ะอ่าถามก็บ่ปากเว้ย
ค่ะ
อารมณ์มันคือสิสูน
ศูนย์
เออ
ศูนย์โมโหโอ้
คือสิโมโห <laughs> ที่เป็นเลขอีกเลยเนี่ย
ค่ะ
<laughs> อารมณ์คือสิสูนว่า
โม โมโหศูนย์เลย
เออคือสิเล่าศูนย์นะ
โอ้ ค่ะ
ทางบ่ปากเว้ยโอ้ยบ่แม่นยายไปตัวนี้
ค่ะ
สักพักบาดนี้ได้ยินเสียงอู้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 มาเสียงเครื่องบิน
ค่ะ
จรวดนะคือจังเครื่องบินรบเนี่ยนะ
ค่ะ
ขับวนหมดแล้วออกออก บ้านนี้ก็เลยลืมยายนี่เลยเด้
ค่ะ
เขาก็แนมเบิ่งพูด
อืม
เออเพิ่นลงพูดแล่นมาพี่เด้ นี่นี่แล่นแล่นแล่นมาคือมอเตอร์ไซค์นี่
โอ้ค่ะ
แล่นมาก่อนนี่นี่ค่อยๆค่อยๆมามาฮอดจอดปึ๊บกลางสะพานเลย
ค่ะ ค่ะมาจอดอยู่กลางสะพานสดตื้อหน้าเลย
เออ แม่น
ค่ะ
จอดกลางสะพานเลย ผู้ใดเขาก็แนมเบิ่งเนาะ
ค่ะ
ก็บ่ได้สนใจยายนั่นหายไปเลยได้บัดนี้
อืม
บ้านก็ มีผู้สาวเว้ย
ค่ะ
ลงมาจากเครื่องบิน
โอ้
สี่คน
สี่คน
เออ เครื่องบินลำหน่อยๆคือขี่ได้สิวะ
ค่ะ
มามัน ที่สามคนน่ะลงมาก่อนเลย พ่อพ่อน่ะ เฮ็ดดีซอยเด้อน่ะคิดว่า เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลุงคิดว่า
ค่ะ
มาเฮ็ดนี่บ่บอก จอมปลวกนี่บอก
อืม
ตอนไปเฮ็ดลีนะตัวนี้บ่ได้ฝันเด้อ
ค่ะ
ลูกตกลีอยู่หั่นน่ะ
ค่ะ
ดังกุ๊กเลยเด้ โอ้ย่างบ่ได้เลยแต่พยุงใครอยู่น้ำตื้นคันแม่น้ำลึกแม่ลุงตาย
อืม
พยุงพยุงเจ้าของขึ้นมาได้เออใจแห้งแต่ว่าก็ฝืนเฮ็ดจนจนแล้ว
จนคือก่อนลุงสิตกลีนี่ได้ฝันเห็นผู้หญิงผู้เฒ่าล่ะบ่
เออ บ่บ่ทันฝันตอนนั้น
บ่ทันฝัน
ก่อนหน้านั้นมือมาแรกลูกเอาเครื่องเสียงยังไงปุ๊บเปิดลุกบับบับเลยเปิดแล้วก็ร้องเพลงไป
แต่ว่าบ่ได้บอกเพิ่น
บ่ได้บอก
อาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางเนาะย้อนเข้าความฝันโตที่ว่าผู้หญิงย่างลงมาจากเครื่องบินสามคนก่อนเนาะ
เออ ครับ เออ
แต่ว่ามีสี่คน
สี่
ลงมาสาม
แม่น
บาดนี้ไปจั่งใด
ผู้ใดจอดอยู่สะพาน
อืม
สามคนมันก็นี่เล่นตรงแต่งตรงแต่งอยู่นี่
ค่ะ
บ้านนี้ มันเอิ้นพ่อเบิดเด้
สามคนนั่น
เออ อีนางนั่น บ่ได้เอิ้นพ่อ
ค่ะ
เอิ้นอ้ายแหม
โอ
ห่วย้ อ้ายไอ้สินว่าซั่น
ค่ะ สิมาเฮ็ดลีซอย
เออ คนไปนำหาเจ้าพุ่นน่ะ
อืม
อีนางที่สามน่ะนะอีที่อีนางสุดท้ายนะ
ค่ะ ค่ะ
ลงจากเครื่องบินมานี่
อืม
มันคือจัง คือจังบ่แม่นลูกหลานเด้มันนี่ คือจังเขาเป็นแฟนกันน่ะ
โอ้ค่ะ
เออ ไอ้สิน คนมานำหาเจ้าห้วยคือบ่ เฮาก็บ่ทันเว้าหยังเด้อเฮาคิดในใจว่า มันคือบ่เอิ้นพ่อคือพวกนั้นเหรอ
ค่ะแต่ว่าสามคนลงมาที่แรกนั่นเอิ้นพ่อ
อืม พ่อ
แต่ว่าคนที่สี่นั่นเอิ้นอ้าย
เออ
อืมค่ะ
มาฮอด บ่ได้ลองรำทำเพลงหยัง คือจับแขนข่อยเวียงขึ้นเลยเด้
เวียงขึ้นเครื่องบิน
เออ
โอ
นางส้องคนกับนางนั่น
โอ้ค่ะ
บ้านนี่ นางสองคนคือจัง คือจังในหนังอ่ะ
ค่ะ
เคยเห็นหนังจีนบ่
ค่ะ
แบบลอยไปแบบ
โอ้
นั่งคุยกันแบบบ่ได้เว้าได้มีแต่นางนั่นเว้าผู้เดียว
ค่ะ
บ้านนี่ สักพัก สินข่อยสิพาเจ้าไปเที่ยว
ค่ะ
เครื่องบินบ่แล่นไปนำทางเลย ยก นึกภาพออกเคยเห็นในหนังบ่
ค่ะ ค่ะ
สงครามนะ มันปกติมันสิแล่นทั้งหนาคอยเจอกันแม่นบ่
ยกขึ้นเลย
ตัวนี้ จังซี่เลยเด้ เก้าสิบองศาเลยน่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ก้อยก้อยก็ย่านเนาะก็กอดกันแบบ
โอ
กอ้ดไอ้นางนั่นเลยเด้ซ่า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 
ค่ะ
โอ้สูงแฮงเว้ยบาด ไปมาบาดนี่บ่แม่นเครื่องบินเว้ย
ค่ะ
กลายเป็นบั้งไฟ
โอ้
เฮาบัดกอดหางบั้งไฟได้บาดนี่
ค่ะ
กอดหางบั้งไฟบาดนี่ แน่มาทางล่างก็เห็นเบิดดิ เห็นลีเห็นหยังก็ แน่มาบาดนี้ คือจังเขาไปเที่ยวบนไฟยโสบัดนี้
ค่ะ
เพิ่นประกาศมาพวกโฆษกดังๆนะมันนะ โอ้บั้งไฟบ้างนี่ เดินทางสวยงามมากนะ
ค่ะ
เดินทางแบบสวยงามเหมือนว่า คันเดินทางแนวนี้ สี่ร้อยสามสิบเหมือนนะ
โอ
ก็เกิน้ไปมันมันไฟมันก็ไปเรื่อยๆกอดหางเน่นเนี่ยเจ้าของตกมานี่
ค่ะ
สรุปแล้ว ตื่นตอนบั้งไฟมันจังสี่นะ
อื ม
ตื่นมันว่าทำไฟมันจะลงแต่ตอนเขาตื่นหูเมื่อก่อนมานี่
แต่ว่าในความฝันนั่น
ในความรู้สึกเขายังกอดกอดตอนแรกกอดกอดผู้สาวเด้อ
ค่ะ แต่ว่ากอดไปกอดมาบ่แม่น
บ่แม่นเป็นหางบั้งไฟ
โอ้ เป็นหางบั้งไฟ
เออเป็นหางบั้งไฟคือจัง
บ่บ่แม่นโตบั้งไฟเนาะ
มองเขากอดหางไฟบั้งไฟพาเขาขึ้นไปเถอะ
อืม ค่ะ แต่ว่าในความฝันนั่นได้ยินว่า สี่ร้อยสามสิบ นาที
มัน สี่ร้อยสามสิบเพิ่นว่า
โอ้ สี่ร้อยส่ำซิม
เออ
โอ
สี่ร้อยมันเป็นภาษาบั้งไฟนะ
้ ค่ะ
คือว่าบั้งไฟสามร้อยขึ้นเนี่ยเขาก็เอิ้นสามร้อยสามสิบ
ค่ะ
สี่ร้อยขึ้นสี่ร้อยสามสิบคือว่าผ่านแน่ๆนะไปสิจำเวลากันนะ
โอ้ ค่ะ ในความฝันเพิ่นว่า สี่ร้อย นี่ส่ำซิมเลย
เออ สี่ร้อยสามสิบคือว่าได้แน่ๆบั้งไฟบางนี่สี่ร้อย
อืมค่ะ ค่ะ
มาหูเมื่อตอนนั้นแต่ตอนเขากอดบั้งไฟแล้วมันก็
ค่ะ
หูเมื่อเฮ้ยเสียดาย
ค่ะ
เสียดายความฝัน
บาดนี้ผู้หญิงผู้เฒ่าผู้นั้นที่ลุงเห็นแต่ความฝันรอบแรก
บ่เป็นยายไปบ่แม่น
บ่แม่น
หายไปเลยตั้งแต่ ตั้งแต่บ่ปากนั่นล่ะตั้งแต่เรากำหน่อไม้น่ะ
มาแบบศูนย์น่ะหายไปเลย
ศูนย์น่ะ ถามบ่ปาก
อืม ค่ะ
บ่แม่นเราศูนย์เราถามบ่ปากแล้วมือมือเรากำหน่อไม้
ค่ะ
หน่อไม้เนาะหน่อไหนหน่อไม้คืออ่าลุงเป็นคนตัดนะตัดคือว่าว่าจะไปไปไปต้มกินละละ
ค่ะ
ฝันเห็นหน่อไม้หน่อนั้นกับยายไปโอ้บ่แม่นยายไปหน้าตาคือยายไปนะ
หน้าตาคือยายไปแต่ว่าบ่แม่น
เออตอนผู้เฒ่าเคี่ยวหมากมา
แต่ว่าเพิ่นมาแบบศูนย์เลย
มาศูนย์บ่ปาก
บ่ปาก
เออบ่ปาก
ถือหน่อไม้มาพร้อม
ถือหน่อไม้กำกำหน่อไม้มาหน่อไม้หน่อหนึ่ง
ค่ะ บาดนี้คันให้ลุงสินตีเป็นตัวเลข ตีเป็นตัวใดคุณลุง
หนึ่งว่าว่าผู้สาวสำหน่อยหนึ่งว่า
ค่ะ
หน่อยหนึ่ง หน่อไม้หนึ่งโอ้ย
ค่ะ
บ่แปลแปลเอาเองซะมันสิบ่ถูกเนาะ
โอ้ ลุงศิลป์ว่าแปลเอาเองเนาะ
แต่ว่าผู้สาวสี่คนสาวซ้ำน้อย
แต่ว่าผู้สาวลงมาจากเครื่องบินสี่คน
เออสามคนน่ะเอิ้นเอิ้นพ่อเบิด
สาม สามลงมาก่อน ผู้สี่ลงมานำก้น
เออ อีนางนั่นเป็นคนขับหมู่หมู่นั่นแล่นมาเนี่ย
ค่ะ
มาเนี่ยมาแต่ว่าลุงคิดว่าเรื่องเตือนมันก็คิดไปเรื่อยเปื่อยเนาะ
ค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อพุทธเอ่อเพิ่นเกลียดหลีพ่อ
เจ้าที่เจ้าทางจั่งซี้เนาะ
เออที่ว่าลุงตกอันตกอลีนั่นมันก็เพิ่นเครียดบ่ว่า
ค่ะ เพราะว่า
ตัวนี้ก็เป็นคือความคิดเนาะ
ก่อนสิเฮ็ดนั่นก็บ่ได้บอกเพิ่นเนาะแต่ว่าพอหลังจากที่ลุงศิลป์ตกแล้วก็ได้มาบอกกล่าวขอขมาเพิ่น
บ่ได้บอก บอกไอ้ที่คืนที่บอกเจ้าของที่เพิ่นนั่น
ค่ะ
ที่คืนว่าไอ้ทิศเอาเงินไปซื้อแล้วมาถวายเพิ่นเลยเด้อ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งวันนั้นผมเดี๋ยวผมจะไปนำบ่แต่ลูกบัดยางบ่ได้เดี๋ยวบ่เป็นหยังพุ่นน่ะเดี๋ยวเฮาไปเองพุ่นน่ะไอ้ตู้ถ่ายนี่ล่ะจริงๆลูกสิมานำเด้ยางบ่ได้เดี๋ยวนี้ก็ยัง
ค่ะ ย่างบ่ได้
ยัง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 แต่ว่า
ยังขัดๆแหน่อยู่แต่ว่าก็ไคกว่าเก่าเนาะ
เออ ใครกลัวเก่าใครกลัว
หลังจากที่บอกกล่าวเพิ่นไปแล้ว
เออเออหลังจากบอกเก่ายางได้ล่ะ
ค่ะ
ตามตามที่สังเกตมันเสียงปุ๊กเนี่ยปุ๊กว่าเป็นเดือนเลยนะก็พิการไปเลยเด้
ค่ะ เพราะว่าสูงเติบเนาะลีเนาะ
เออสูงสูงนั่นนะเขาว่าคนมีอายุแล้วเนาะมันจังซี่นะขาดขาออกที่หนึ่งบ่เป็นหยังเทื่อที่สองบ่เป็นหยังเทื่อที่สามที่ตุ๊บลง
ค่ะ
ลึกเลยเด้เขาตกลงน้ำนั่น
ค่ะ
มันบ่มีแห้งใครอยู่น้ำมันตื่นแม่น้ำเลิกคือข้างนี้มันสิอาจจะไปได้ก็ได้
ค่ะ
นั่นล่ะลุงจังเชื่อว่าอ่าลางเทื่ออาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าลุงอาจจะคิดมากไปก็ได้
ค่ะ
ว่าลุงเชื่ออยู่เด้อเรื่องเรื่องสิ่งลี้ลับลุงเชื่อได้
ค่ะ แม่นค่ะ
อย่าประมาทมีมีอีหลี
ค่ะ
วิญญาณมีแต่ว่าลุงเคยเห็นแหละแต่ว่าคนแต่ว่าเห็นตัวข้างอย่างน่ะบ่บ่แม่น
ค่ะ
แต่ว่าเห็นว่าก๊อกๆแก๊กๆลุงเคยเห็นอยู่
เห็นอยู่ อ๋อค่ะ
ลุงเชื่อได้เรื่องนี้ลุงสินเชื่อ
อ้าว จั่งใดก็ก่อนสิไปก็ให้ลุงศิลป์นี่ตีตัวเลขให้ เอฟ ซี เราแหน่จักหน่อยหนึ่งก็ได้คุณลุง
โอ้ยเนาะมันมีทั้งผู้เฒ่ามีทั้งกรรม
ค่ะ
<laughs> สาวจำหน่อยสี่คนเว้ย
ศูนย์เก้าสี่จั่งซี้ได้บ่ลุง
อาจจะเป็นศูนย์หรือหนึ่งก็ได้เนาะ
เพราะว่ามีผู้สาวส่ำน้อยแม่นบ่
เออ
ก็สิว่าเนาะ
ผู้เฒ่าตัวหน่อยก็หนึ่งบ่หน่อไม้กำหน่อไม้หน่อหนึ่งบ่
อ๋อ
กับบังไฟเออจรวดมันตั้งขึ้นเก้าสิบองศาหรือว่าเก้าศูนย์บ่
เก้าศูนย์
คือจังซี่เลยเด้โฆษกประกาศเป็นการเดินทางที่สวยงามมากคุณน่ะ
อืม
โฆษกบังไฟนะคือว่าลุงสิไปเบิ่งไฟดูบ่จัก
ค่ะ ค่ะ
แล้วมัน
ก็เลยฝัน ฝันเกี่ยวแก่กับบั้งไฟโอ้
เออเลยมาเชื่อมโยงกับ
ค่ะ
เออ
เพราะว่าลุงศิลป์นี่เพิ่นก็มัก
เออเบิ่งบังไฟเป็นเสี้ยนบังไฟเออ
ไปเบิ่งบั้งไฟประจำเนาะค่ะ เป็นเซียนบั้งไฟเด้อค่ะท่านผู้ชม
เออพัด โคตรโสปากนะครับโอ้เดินทางที่สวยงามมากนะครับสายสิญเบิกฟ้า
อืม โอ้
เพิ่นว่าจังซั่นเลยในในความฝันน่ะ
ค่ะโอ้
สี่ร้อยสามสิบเพิ่นว่า
สี่ร้อยสามสิบ
เออ
ศูนย์สี่
เออ
แล้วก็ศูนย์เก้าเนาะ
แต่ว่าที่นี่ผมอ่า จะอ่านับถือเพิ่นอยู่
ค่ะ
ลองอ่าน้องเราก็ลองไปทายจอมปลวกเพิ่นเด้อ
อืม
เพิ่นเพิ่นเขาว่าเพิ่น สิมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่อยู่ไหน
ค่ะโอ้จอมปลวกหม้องที่ลุงศิลป์เฮ็ดลีอยู่นี่เนาะค่ะ
ตามประวัติ เออเออเออ
ก็เอาเป็นว่าแปรตีซอยกันแล้วก็มีโตวเลขของลุงศิลป์นำแน่ตัวหนึ่งสองโตวนี่สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณลุงศิลป์ค่ะที่แบ่งปันแนวทางความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาเนาะคุณลุงเนาะขอบคุณค่ะ
แม่น เออ ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้จ่าป้อกะสิมาสรุปตัวเลขของลุงศิลป์ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เบิ่งค่ะ สี่ศูนย์ศูนย์เก้า ค่ะท่านผู้ชม ศูนย์เก้าหนึ่ง นี่เป็นตัวเลขจาก แอดเองเนาะค่ะเนาะที่เพิ่มเติมเข้าไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าในความฝันนั้นลุงศิลป์เพิ่นว่าผู้หญิงผู้เฒ่าถือหน่อไม้มาหน่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะเลยเติมหนึ่งใส่ทั้งหลังเก่าเนาะค่ะเนาะเป็นศูนย์เก้าหนึ่งค่ะหรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านแปลตีนอกเหนือจากที่ลุงศิลป์เพิ่นตีให้ก็อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันใต้คลิปค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไส จ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ